สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์ปลายสัปดาห์แล้วนะคะติดตามผลกระทบของตลาดเงินตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงทิศทางราคาทองคำหลังจากที่ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์หรือว่า SNB นะคะตัดสินใจยกเลิกมาตรการควบคุมสกุลเงินฟรังด้วยการยกเลิกเพดานการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนฟรังสวิสเมื่อเทียบกับยูโรทำให้ค่าเงินฟรังสวิสค่ะแข็งค่าขึ้นทันทีหลังการประกาศดังกล่าวนะคะขณะที่เงินเยนและราคาทองคำดีตัวขึ้นจากแรงซื้อของนักลงทุนที่เข้าซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยค่ะโดยราคาทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์ของสหรัฐปิดตลาดเพิ่มขึ้นถึง30เหรียญ30เซนต์ปิดที่ 1,264 เหรียญ80 เซนต์ต่อออนซ์พุ่งขึ้นกว่า2% สูงสุดในรอบ 4 เดือนซึ่งราคาทองคำในตลาดโลกที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมีผลต่อราคาทองคำในบ้านเราค่ะเปิดตลาดวันนี้ปรับขึ้นทันที350 บาทต่อ 1 บาททองคำอย่างไรก็ตามในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมวัน มองว่าการลงทุนในทองคำค่อนข้างมีความเสี่ยงนักลงทุนควรจับตาการเปลี่ยนแปลงของราคาอย่างใกล้ชิดเพราะแม้ในระยะสั้นราคาทองจะ rebound ขึ้นได้แต่ว่าภาพรวมยังคงเป็นขาลงที่ชัดเจนค่ะ ด้านนักวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนสถาบันการเงินนะคะมองทิศทางค่าเงินบาทจะอ่อนค่าจนแตะ 34 บาท 50 สตางค์ต่อเหรียญสหรัฐในช่วงสิ้นปีขณะที่อัตราดอกเบี้ยนะคะจะคงที่อยู่ที่2% ต่อปีค่ะ ทีมวิจัยเศรษฐกิจและตลาดทุนธนาคารกสิกรไทยมองว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกในปี 2558 จะขึ้นอยู่กับพัฒนาการทางเศรษฐกิจและแนวทางการใช้นโยบายการเงินที่แตกต่างกันระหว่างสหรัฐ สหภาพยุโรปและญี่ปุ่นราคาน้ำมันที่อยู่ในระดับต่ำการค้าโลกที่ยังฟื้นตัวไม่ดีนักการใช้มาตรการอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางญี่ปุ่นและธนาคารกลางยุโรปและปัญหาการเมืองระหว่างประเทศซึ่งล้วนแต่เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้เงินเหรียญสหรัฐแข็งค่าขึ้น ส่วนเศรษฐกิจไทยการที่ราคาน้ำมันลดลงจะส่งผลดีในแง่ของกำลังซื้อของประชาชนที่มีมากขึ้นต้นทุนการผลิตที่ลดลงบัญชีเดินสะพัดเกินดุลมากขึ้นจากการลดการนำเข้าพลังงานและฐานะทางการคลังของภาครัฐปรับตัวดีขึ้นซึ่งถ้าหากภาครัฐมีการใช้จ่ายและการลงทุนที่เหมาะสมก็จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ถึง4%ส่วนแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยคาดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่2% ต่อปีไปจนถึงสิ้นปีนี้นะคะขณะที่ค่าเงินบาทจะอ่อนค่าขึ้นเรื่อยๆจนแตะที่ระดับ 34 บาท 50 สตางค์ต่อเหรียญสหรัฐณสิ้นปี 2558 ค่ะ และจากการที่รัฐบาลกำหนดให้ปีนี้นะคะเป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยและถือเป็นวาระแห่งชาติกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะจึงขอความร่วมมือสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์โครงการปีท่องเที่ยววิถีไทยให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอความร่วมมือสื่อมวลชนช่วยการประชาสัมพันธ์โครงการท่องเที่ยววิถีไทยให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา รวมถึงนักท่องเที่ยวคนไทยให้เดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยอยากให้เน้นนักท่องเที่ยวคุณภาพมากกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวและเน้นรายได้จากการที่นักท่องเที่ยวพำนับอยู่นานมากขึ้นและมีการใช้จ่ายมากขึ้นรวมทั้งการถ่ายทำภาพยนตร์หรือรายการท่องเที่ยวที่ปรากฏสถานที่ท่องเที่ยวไทยในรายการด้วยโดยเฉพาะ 12 เมืองต้องห้ามพลาดตลอดจนเมืองรองและกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นตลอดปี 2558 ให้นักท่องเที่ยวได้รับรู้ค่ะ ในส่วนของผู้บริหารสื่อมวลชนต่างต้องการให้ภาครัฐเข้ามาสนับสนุนการทำงานโดยเฉพาะการติดต่อขอเข้าถ่ายทำในบางสถานที่รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อให้การประชาสัมพันธ์มีประสิทธิภาพตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ร่วมกัน ส่วนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะดัชนีปรับตัวลดลงในทิศทางเดียวกับภูมิภาคค่ะส่วนดัชนีหุ้นสหรัฐปิดลบเป็นวันที่ 5 ติดต่อกันในการซื้อขายเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะหลังจากธนาคารในสหรัฐนั้นเปิดเผยผลประกอบการออกมาปรากฏว่าไม่เป็นไปตามที่ตลาดคาดการเอาไว้ค่ะส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐปิดการซื้อขายในแดนลบนะคะดัชนีดาวโจนส์ลดลงไป 106.138 จุดปิดที่ 17,320.71 จุด NASDAQ ลดลงไป 68.50 จุด ปิดที่ 4,570.82 จุดค่ะ ส่วนดัชนี S&P 500 ลดลงไป 18.60 จุด แต่ระดับต่ำกว่า 2,000 จุดอีกครั้ง ฝั่งตลาดหุ้นเอเชีย ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดภาคเช้าร่วงลงไป 480.64 จุด ปิดที่ 16,628.06 จุด ฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงลดลงไป 243.35 จุดค่ะ มาดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะ ปิดภาคเช้าวันนี้ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยค่ะ 3.15 จุด แต่ที่ 1,520.23 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 18,100 ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ปรับลดลงอีก 2 เหรียญ 23 เซนต์ค่ะ ปิดตลาดที่ระดับ 46 เหรียญ 25 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังโอเปกออกมาคาดการณ์ว่าอุปทานน้ำมันที่มีอยู่มากในปัจจุบันจะเป็นปัจจัยทำให้ราคาน้ำมันในปีนี้ลดลง ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนลดลงไป 1 เหรียญ 2 เซนต์ค่ะ ปิดตลาดที่ระดับ 47 เหรียญ 67 เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดท้ายกันที่สรุปราคาทองคำในประเทศนะคะ วันนี้ราคาพุ่งขึ้นมาได้ 350 บาทต่อบาททองคำส่งผลให้ทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 19,400 บาท ขายออก 19,500 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 19,900 บาทค่ะ